สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ จากตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณนิพนธ์มาปุ๊บเนี่ยหุ้นขึ้นเลยนะคะ มาดูดัชนีกันหน่อย
อ๋อมัน ลงไปเยอะมากกว่า
ลงมาเยอะมากกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
ไปดูเซตกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะแหมปรับฐานกันมาหลายวันเหลือเกินนะคะลุ้นค่ะว่าเมื่อไหร่จะขึ้นกับเขาสักทีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วันนี้บวกแล้วนะคะ เปิดปุ๊บเขียวปั๊บเลยค่ะ จุดที่ขึ้นไปสูงสุดบวก 12 จุดนะคะ ตอนนี้ SET Index อยู่ที่ 1,472.72 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 5,000 ล้านบาทนะคะ ฟื้นกันทั่วหน้านะคะ ปตท.ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ ทรูบวกไม่ถึง 1% KBank ยังลงต่อนะคะ ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ RS ค่ะ ขึ้นมาติด top 5 นะคะ ราคาบวก 5% ABC มา 4% ยืน 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ ไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ยังคงแดงอยู่นะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะดัชนีดาวโจนส์ลงไป 111 19 จุดค่ะ NASDAQ ลบ 57 S&P ลบ 16 นะคะ ฝั่งยุโรปส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา 149 จุด CAC ฝรั่งเศสบวก 87 DAX เยอรมนีขึ้นมา 229 จุดค่ะ ข้ามมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ กรอบแกว่งตัวจำกัดนะคะ โตเกียวขึ้นมาแค่ 39 จุดค่ะ สิงคโปร์ลงไปเล็กน้อย ฮั่งเส็งฮ่องกงลบ 42 เวไต้หวันลบ 43 นะคะ อินโดนีเซียบวก 1 มาเลเซียบวก 16 โซลบวก 1 จุดค่ะ กลับมาที่ SET Index บ้านเรานะคะ วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินด้วยนะคะเซ็ตตอนนี้บวกขึ้นมาแล้ว 12.32 จุด 1,474.06 จุดนะคะ คุณนิพนธ์คะ ประเมินให้เรา กำหนดกลยุทธ์กันหน่อยนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยคือหุ้นไทยเนี่ยปรับฐานจบไปหรือยังคะ เราจะกลับมาเป็นขาขึ้นหรือยังคะ หรือว่ามันจะเป็นทางไหนต่อดีคะ
คือถามว่าปรับฐานตัวอย่างก็คือมันรู้
ค่ะ
bottom ละ
ค่ะ bottom
1375
1375 นั่นคือ bottom
น่าจะเป็นโลของรอบ
น่าจะเป็น low ของรอบที่ลงไปวันที่ 100 กว่าจุดนั้นนะคะ
ใช่ ใช่
ลงและดีดเลย
แต่การปรับฐานจบไปยังเนี่ยยังบอกไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการ rebound ขึ้นมา 1,500 แล้วก็ลงไปใหม่อีก
ลงอีกงั้นเหรอคะ
ที่ 1375ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นการ rebound รอบนี้นะคะ ถ้าดูตามกรอบแล้วน่าจะมีการ rebound ขึ้นไปขนาดไหนคะปกติ
ก็ประมาณ 1,500 นะครับ
ค่ะ ประมาณ 1,500
1,500 หรือว่าถ้า ดีสุดก็ 1,520 นะครับถ้าดีเลยก็คือขึ้นไปยืนเหนือ 1,520 ใช่
ค่ะ ค่ะ ให้ได้ ค่ะ
การมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นใหม่
เพราะฉะนั้น
นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะน้อย
น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการ
นะครับ
rebound เพื่ออาจจะลงต่อก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือถ้าหากยืน
น่าจะ rebound เพื่อลงต่อมากกว่า
น่าจะ rebound เพื่อลงต่อนะคะ
นะครับ
แต่ถ้าหากยืน 1520 ได้ ก็อาจจะ
ใช่ เป็นขาขึ้นได้
กลับไปเป็นขาขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราดูที่
นะครับ
1520 นะคะจะยืนได้อย่างมั่นคงหรือไม่นะคะ กรอบแนวรับแนวต้านสัก1สัปดาห์นี้น่าจะเป็นกรอบไหนคะคุณนิพนธ์คะตอนนี้ลง
คือกรอบที่ใกล้สุดก็คือถ้าเราดูก็ 1,450 เป็นแนวรับ
ค่ะ เป็นแนวรับ 1,450 นะคะ
1,450 แล้วก็ตัวเลขเมื่อวาน
ค่ะ
1,422 นะครับก็เป็นกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ 1,422 ลงพันไป
ใช่
1,450 อีกนะคะก็เป็นแนวรับที่2ค่ะ
ใช่ ส่วน แนวต้านก็ 1,500 กับ 1,520
ค่ะ 1,500 กับ 1,520 นะคะ
ครับ
การประชุมกนง.วันนี้จะมีผลต่อเซ็ตไหมคะ
ก็คงเป็นถ้าเราดูในส่วนของฟันโฟจริงๆอ่ะแต่ชาติขายไปเยอะมาก
ค่ะ เมื่อวาน 8,000 ล้านค่ะ
แล้วเหมือนว่าจะขายหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะ
จากที่เข้ามาช่วงคสช.
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มันก็อยู่ที่พวกเราอ่ะนะครับเพราะถ้าเราดูหุ้นที่เข้ามาเทรดในวันนี้ก็จะเห็นว่า มันเป็นหุ้นพวกเราอ่ะนะฮะ
ค่ะ อืม
เราเล่นกันเอง
ค่ะ
นะครับคือ3ตัวแรกปตท.ท็อปสผ.เนี่ยพวกเนี้ย PTGC นะครับที่เข้ามานะครับผมดูนิดนึง
ค่ะ
ตัวที่เป็นตัวเข้ามาเราจะเห็นว่าจะมี หุ้นเหล่าอ่ะ KIAT เกียรติเนี่ยนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
RS ABC PAF ตัวเป็นหุ้นขนาดเล็ก
คุณนักลงทุนรายย่อยเล่นกันเลยนะคะ
ใช่ใช่ที่เล่นกัน
นักลงทุนรายย่อยก็ซื้อสวนตลอดเลยนะคะที่เขาขายถล่มกันเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่
จะไปขายตอนไหนดีคะ
ส่วน อันนี้มันพูดลำบากมากเลยเพราะว่ามันสามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆคือตลาดหุ้นมันแบ่งเป็น3ตลาดนะฮะก็คือเป็นสถาบัน
ค่ะค่ะ ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ
prop trade ฝรั่งเล่นกัน
ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งนึงก็รายใหญ่มาเล่นกับหุ้นที่มีพื้นฐาน
ค่ะ
ที่ตัวขนาดกลางขนาดเล็กที่สถาบันเล่นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็หุ้นปั่นไปเลยนะฮะแบ่งเป็น3กลุ่มอ่ะก็ต่างคนก็ต่างเล่นกันไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่เราละนะครับ ว่าเราจะเอาอยัางไงนะครับ
ค่ะ
ส่วนสถาบันก็จะซื้อปตท.ซื้อทูซื้อสผ.ซื้อแอดวานซ์พวกนี้ประคอง
ค่ะ
index ไปเมื่อวานก็ซื้อมา 5,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับ
การปรับฐานหนักๆรอบนี้ค่ะคุณนิพนธ์เกิดอะไรขึ้นนะคะคือเป็นการปรับพอร์ตของแต่ละกลุ่มหรือว่ามันมีการทุบหุ้นกันจริงๆค่ะ
เป็นเรื่องของผมว่าเป็นการมันไม่ได้เกิดที่เดียว
ค่ะ
คือถ้าดูจริงๆอ่ะมันเกิดทั้งโลก
เกิดหลายกลุ่ม ค่ะ
นะครับแต่ของเราเนี่ยมันลงมาแบบเกินไปมันไม่ควรหลุด 1,520 นะครับ
ค่ะ ค่ะ ปรากฏว่าหลุดนะคะ
ปรากฏว่ามันหลุด1,520ไปมันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
มีข่าวลือทุกครั้งเวลาหุ้นมันลงมันก็ต้องมีข่าวลือทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งภาพจริงๆเราก็เห็นว่าเอาใครขายล่ะก็มี2 กลุ่มนะฮะ
อืม
ก็คือกลุ่มของฝรั่งกับโบรกที่ขายไม่เยอะ
บก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเขาทุบเราไม่เอาหุ้น
กองทุน ค่ะ
เอ๊ะเขาทุบไปเอาหุ้นอะไรเขายังไม่ได้ซื้อเลย
อืมมีกองทุนซื้อ ค่ะ
ใจกองทุนซื้อแล้วกองทุนทุบเหรอกองทุนก็ยังไม่ได้ขายเลยกองทุนติดหุ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าใครถ้าจะเป็นคนออกข่าวก็เป็นรายย่อยสิเพราะรายย่อยเป็นคนขายหุ้นมาตลอด
อืม
ใช่ไหมการว่ารายย่อยเป็นคนออกข่าวเลยเพราะจะลงไปเอาหุ้นข้างล่างเหรอ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเอาไปทำไมหุ้นตัวเองก็เล่นหุ้นกับต่างกับคนอื่นอยู่แล้วอะจะเอาไปทำไมอะแล้วหุ้นที่รายย่อยเล่นก็อยู่ที่สูงหมด
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับผมว่าเหตุที่มันเกิดเนี่ยก็คือมันเกิดตามธรรมชาติมากกว่าว่าตลาดหุ้นในโครงสร้างของ
Panic Sell อย่างนั้นค่ะ
ในโครงสร้างของ มันแพงอ่ะ
ค่ะมันแพงนะคะ
นะมันแพงนะครับมันแพงเพราะฉะนั้นมันก็พร้อมที่จะลงนะฮะแต่มันก็จะพร้อมที่จะมาเล่นหุ้นที่ขึ้น5เนี่ยผมบอกนะมันพร้อมที่เล่นหุ้นที่มันไม่มี
ค่ะ ค่ะ
value อ่ะ
ค่ะ
เป็นหุ้นปั่นอะไรไปนะครับส่วนหุ้นมี value เนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะครับ
ก็เพราะฉะนั้นนะคะแนวรับนะคะให้ไว้ที่ 1,500 1,450 รับแรกค่ะ 1,420 รับ2นะคะแล้วก็แนวต้านด้านบน 1,500 ต้านแรกนะคะ 1,520 ต้านที่2ค่ะกำหนดกลยุทธ์ยังไงกันดีจะสิ้นปีแล้วอยากจะไปเที่ยวแล้วนะคะจะต้องขายหุ้นของสิ้นปีไหมกลุ่มไหนถือได้ไม่ได้ยังไงช่วงหน้ากลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้นั่งอยู่กับทางกรรมการผู้จัดการของทางสายงาน QIQP นะคะของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ เรายังคงนั่งพูดคุยกันอยู่นะคะกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ เปิดสายปรึกษาหุ้นค่ะคุณผู้ชมคะโทรเข้ามากันเลยนะคะ ตอนนี้เซ็ตเริ่ม rebound แล้วนะคะ อาจจะมีกำลังใจกันบ้างแล้วนะคะ ต้องมาปรับพอร์ตกันต่อสู้กันต่อไปอยู่ในตลาดหุ้นก็ต้องสู้ทุกวัน ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลงนะคะมาดูหุ้นกลุ่มพลังงานกันก่อนดีไหมคะคุณนิพนธ์คะ
ครับ
รู้สึกว่าจะกระโดดลงกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะพลังงานจะ rebound ตามเซ็ตบ้างหรือยังคะ
เรา การลงมาเนี่ยลงมาตามราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมันในตลาดโลกร่วงหนักเลยค่ะ
นะครับที่ลงมาค่อนข้างที่จะแรง นะครับซึ่งขณะนี้ราคาน้ำมันก็ยังไม่มีสัญญาณ reversal กลับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ราคาน้ำมันตลาดโลกยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะคะยังมีแนวโน้มการลงต่อเพราะฉะนั้น
ยังไม่มี เพียงแต่ว่าชะลอการลงและอาจจะอยู่ใกล้ๆ bottom แล้ว
ค่ะประมาณ
ซึ่งอาจจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้
50 ประมาณนี้ค่ะ
นะครับซึ่งในโลกของผลประโยชน์จะเป็นแบบนี้เสมอ
ค่ะ
นะครับมันก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ก็ได้ว่าในปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ย จะกลายว่าราคาพลังงานจะเริ่มที่จะเป็นเริ่มขึ้นในปีแรก นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นพลังงานก็จะเป็นปีแรกที่เริ่มขึ้นเพราะว่าวันนี้ถ้าเราแนะนำให้ใครซื้อหุ้นพลังงานเนี่ยก็จะไม่มีใครซื้อเพราะว่า5ปีแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรจากการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับในแง่ของจิตวิทยาเนี่ยจะไม่มีคนกล้าซื้อ
แต่จริงๆแล้ว
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นที่เขาบอกในวิกฤตมีโอกาสนะครับ
ค่ะ
มันคือแบบนี้
แบบนี้นั่นแหละนะคะตอนลงมาหนักๆแบบนี้นั่นแหละนะคะ
ใช่มันคือแบบนี้ ใช่
ค่ะหลายคน
แต่ยังตอนนี้ก็ยังไม่ใช่สัญญาณซื้อนะครับต้องรอเราไม่จำเป็นเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องรีบเลยนะครับรอให้มันมั่นใจก่อนนะเพราะถ้ามันใช่เนี่ยมันก็จะขึ้นอีกไกล
ค่ะเพราะฉะนั้นยังไม่มั่นใจนะคะพลังงานก็อาจจะโดนกดดันต่อนะคะทั้ง
นะครับ ใช่ มันยังบอกว่ามันยังลงไม่จบหรอก
อันนี้คือเป็นภาพกราฟของกลุ่ม Energy นะคะกลุ่มพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นรายตัวก็เป็นทิศทางเดียวกันหรือเปล่าคะ
นะฮะ ใช่ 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 หุ้นรายตัวก็จะมีตัวที่ปตท.สผ.นะครับที่
ดูสผ.กันก่อนค่ะ
เป็นตัวแทนของกลุ่ม Energy นะฮะเป็นสผ.นะครับ
ค่ะ สผ.จะกลับตัวหรือยังคะ100 บาทจะยืนได้ไหมคะยังนะคะ
มันยังไม่ ได้สัญญาณกลับตัว นะฮะยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้อยู่
เพราะฉะนั้นใครจะซื้อรอค่ะใครที่มีอยู่เอาใจช่วยนะคะ
นะครับ คือถ้าเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับก็คือแท่งวันนี้ต้องขึ้นไปยาวๆเลย
แท่งสีเขียวจะต้องใหญ่กว่า
ต้องกินไปหมดเลย
ต้องกินแท่งเก่าสีแดงๆใช่ไหมคะ
แล้วขึ้นไปปิดใช่แล้วไปปิด gap เนี่ยนะให้ได้
แบบนี้เป็นสัญญาณกลับตัว
ก็จะเริ่มก็คือว่าต้องขึ้นไป110
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้พอขึ้นไป110ทุกคนจะตกใจก็จะไม่กล้าซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ กลัวว่าเดี๋ยวไปซื้อตรงนั้นก็จะดอยได้แบบนั้น
ใช่จะซื้อถึง 103เนี่ยก็ยังไม่ใช่สัญญาณกลับตัว
ก็ไม่กล้าซื้ออีก
เพราะฉะนั้นสัญญาณกลับตัวเวลาซื้อหุ้นเนี่ยมันต้องซื้อที่ราคาที่มันแพง
<laughs> ค่ะ
กว่า bottom เนี่ยประมาณสัก 10% เสมอเลย
ค่ะ 10% เลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ต้องอดทนนะเพราะการใช้สัญญาณ reversal เนี่ยก็ไม่ถือว่าคนที่เล่นเป็น long term
ค่ะลองเทอมนะคะคุณผู้ชม่
นะครับส่วนคนที เล่นรายวันเนี่ยมันไม่ต้องดู reversal อยู่แล้วมันเทรดทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เทรดหาจังหวะรับจังหวะขายนะคะ
ครับก็คงไม่ได้เล่นหุ้นพวกนี้นะคงไปเล่นหุ้น
ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยตัวซิ่งๆหน่อยนะคะ
ตัวเล็กตัวน้อยตัวซิ่งๆที่เขาเล่นกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงมีสายเข้ามาแล้วนะคะแต่เดี๋ยวขอดูปตท.อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะไหนๆก็คู่กันแล้วนะคะ
ครับปตท.โครงสร้างจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะ
เพราะว่าปตท.เองนี่ก็
ปตท. เป็นขึ้นแต่หลุดใช่ไหมครับ
ลงมาจากเกือบ400ลงมาเหลือเกือบ300นะตอนนี้
ใช่หลุดลงมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับของปตท.ละ300นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องบอกว่าซื้อลงทุนได้ไหมบอกว่าความเสี่ยงข้างล่างเนี่ยต่ำมาก
คือ downside risk ต่ำแล้วนะคะ
ต่ำละนะครับแต่เราเห็นว่า volume มันเยอะนะครับมันก็จะเป็นแค่
ซื้อได้
rebound ซึ่งเราต้องเข้าใจ
อาจจะขึ้นแล้วต้องขายก่อนแบบนั้น
ใช่ ก็ลงมาสมมติว่าลงมาจาก400ลงมา300ก็จะขึ้นไป350แหละ
ค่ะ
เราเริ่มเห็นภาพเซ็ตไหมฮะว่าปีหน้าเซ็ตจริงๆไม่ได้เลวร้ายมากนะ
ค่ะ อืม
มันก็แค่ rebound
ค่ะรอบนี้
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไป 1,700 1,800 ไม่ใช่
ค่ะแต่ปีหน้าจะเห็นไหมคะ
มันอยู่ที่เราเลือกเนี่ยฮะว่าขนาดนี้ต่างชาติขายหุ้นบ้านเราเกือบหมดแล้ว
ค่ะ อืม
มันก็อยู่ที่เราอะว่าเราจะเลือกวิธีการที่จะให้หุ้นขึ้นนะครับถ้าเป็น rebound ขึ้นไปสมมุติว่าวันนี้บวกไปเลย30จุดเนี่ยเราบอกงั้นนี้เราเลือกทางลง
ค่ะ
แสดงว่าเราไม่ไหวเราต้องลากขึ้นไปขาย
อืม
ซึ่งโดยผลก็คือมันจะตกกับคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ก็คือหุ้นลงไปเนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้หุ้นอยู่ในมือคนไทยหมดแล้วฝรั่งขายออกไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ถ้าเราลากกลับไปแรงๆมันก็คือเป็นการ rebound ก็เพื่อที่จะลงต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าหุ้นจะขึ้นจริงๆนะครับเชื่อพื้นฐานของเราจริงๆว่าตลาดหุ้นมันถูกแล้วเนี่ยก็ยืนซื้อข้างล่างเนี่ยนะครับ ยืนซื้อไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นวันละ10จุด10จุดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้สามารถที่จะขึ้นต่อได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มาเปิดสายนะคะไปที่สายคุณรุ่งเลยนะคะคุณรุ่งสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะอยากจะขอให้ช่วยวิเคราะห์หุ้นโตโยไทยอะค่ะ
ค่ะ
ติดอยู่35 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะได้ค่ะ TTCL นะคะจะต้องคัดลอสไหมคะติด35 บาทค่ะ
ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ
ค่ะ
การที่หุ้นลงมาลักษณะของเป็นการ oversold ขนาดนี้มันบอกว่ามันไม่ต้อง cut loss แล้ว
ค่ะไม่คัดแล้วค่ะ
นะครับมัน cut ไม่ได้แล้วนะครับ แต่แนวโน้มเนี่ยมันยังไม่ม
ยังไม่ขึ้น
ีสัญญาณ reversal มันยังลงต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในการ
ค่ะ
rebound ของมันครั้งต่อไปนะครับถ้ามันไม่เกิน28บาทนะครับหรือ เอาว่าไม่ผ่าน24 บาทเนี่ยก็คือก็ต้องขายออกไป
ขายนะคะค่ะ
นะครับ มันยังไม่มีสัญญาณเลยแต่มันอยู่ที่ต่ำนะ
ค่ะ
ครับ
ต่อที่สายคุณจันค่ะคุณจันสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะขอปตท GC นะคะทุนอยู่58นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จะซื้อถัวได้หรือยังคะ
ค่ะลองฟังคำแนะนำนะคะ PTTGC ค่ะ50
ค่ะ
บาท50 สตางค์หน้ากระดานซื้อถัวได้ไหมคะต้นทุน58ค่ะ
8 จริงๆ58เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปที่ตรงนี้มี นะครับ
ขึ้นไปที่ 58นะคะ
ขาขึ้นไปที่ตรงที่หลุดลงมาตรงนี้58เนี่ยมี
มี ค่ะ
นะครับเราเคยแนะนำให้ซื้อตรงนี้นะครับแล้วเราแนะนำชัดด้วยว่าให้ขายที่ 66นะครับแล้วตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับก็คิดว่าการ
ค่ะ
rebound เนี่ยแถวๆ54 บาท
จะซื้อได้ไหมคะเขาบอกว่าจะซื้อถั่วได้ไหมคะตัวนี้
คือมันไม่ใช่การซื้อถั่วมันต้องให้เปลี่ยน
ค่ะ
reversal เป็นขาขึ้นก่อน
ตอนนี้ยังนะคะ
เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะลงต่ออีกไหม
อืม
นะครับแต่ถ้าถามผมตรงๆก็คือว่ามันไม่น่าจะลงอีกแล้วแต่มันจะขึ้นหรือเปล่าไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็
ทฤษฎีซื้อถั่วใช้กับตอนหุ้นที่เป็นขาลงไม่ได้นะ
ต้อง ค่ะต้องเป็นขาขึ้นนะคะไม่งั้น
ต้องให้มัน reversal เป็นขาขึ้นก่อน
ค่ะไม่งั้นมันก็จะลงไปเรื่อยๆมันก็
นะครับ มันจะเสียนะครับเนี่ยดูนะครับเราก็ซื้อถั่วมาตลอดเลยแล้วมันลงตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยมันบอกว่ามันสู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงครั้งนี้อาจจะเป็นลงครั้งสุดท้ายมันรอแท่งเขียวแท่งหนึ่งได้ไหมครับแล้วซื้อถั่ว
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ลองรอนิดนึงนะคะถ้างั้นขอแนวรับหน่อยไหมคะหรือว่าต้องไปดูแท่งเขียวอยู่ดีใช่ไหมคะ
ตรงนี้ฮะ แนวรับคือตรงนี้นะครับถ้าจะซื้อโดยแนวรับมันก็เหมือนการซื้อถั่ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าซื้อโดยที่แบบหุ้นลงมาจาก80อะแล้วมาซื้อที่50อะซื้อ55ก็ได้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วมันขึ้นแล้วมี volume เข้าด้วยนี่มันยังไม่บอกเลยนะ
ยังไม่บอกเลยนะคะ
ยังนิ่งเนี่ย volume ยังนิ่งอยู่เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ยังไม่ต้องซื้อถั่วนะครับ
ค่ะมาต่อที่สายถัดมาเลยนะคะคุณอ้อสวัสดีค่ะ คุณอ้อปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานลองสลับสายนะคะ มาสายถัดมาค่ะคุณเมธากรนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะสอบถามหุ้น
เชิญค่ะ
IVL อะค่ะ ติดไว้ที่ 27 บาท แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ ควรซื้อถัวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ IVL 27 บาทค่ะ IVL หน้ากระดานหลุด 20 ลงมาค่ะ
ก็ IVL ก็เป็นแนวโน้มยังเป็นลงอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณ
ทำยังไงต่อดีคะ
reversal อะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือหลุดเห็นไหมครับคือหลุด มาถึงแนวรับตรงนี้นะครับที่ 19.60 บาทนะฮะเมื่อวันก่อนก็หลุดลงไปนะฮะ ก็ยังเป็นโครงสร้างของขาลงเราบอกว่าอย่างนี้แล้วกันราคามันอยู่ที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
จะซื้อถั่วไหมก็เหมือนกันอาการเดียวกันก็คือว่าถ้าซื้อถั่วก็ไม่แตกต่างกับการซื้อถั่วตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับต้องรอสัญญาณ reversal ทั้งหมดตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะคะ
ยังไม่มีฮะ
ค่ะมาดูกลุ่มพลังกลุ่มแบงค์ให้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับแบงก์ก็หลุดเหมือนกัน
โดยรวมนะคะกลุ่มธนาคารค่ะ
กลุ่มธนาคารเนี่ยก็คือว่าจะเห็นว่าก็คือหลุดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แต่ไม่ได้เลวร้ายเลยมากมาย
ค่ะ
นะครับไม่ได้หลุดลงพลังงานลงมานี่เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าหลุดนะฮะเพราะฉะนั้น ยังสามารถปรับแต่งได้นะครับกลุ่มของ ธนาคารตอนนี้ก็ยังลงไม่จบนะครับมี rebound ได้อยู่นะครับแต่การลงยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มาดูกลุ่ม property ให้นิดนึงนะคะ วันนี้การประชุมกนง.นะคะ ก็ไม่รู้ว่าตกลงจะลดดอกเบี้ยไหมนะคะ ก็ต้องรอสักบ่าย 2 โมงครึ่งก็น่าจะรู้ผลนะคะ ดูแนวโน้ม property เป็นยังไงบ้างคะ
จริงโครงสร้างของ property ไม่เสียนะฮะ
ค่ะ
คือไม่หลุด271นะฮะก็คือไม่เสียนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะวิ่งกลับขึ้นไปได้ทีหนึ่งเหมือนกันนะครับหุ้นตอนนี้ต้องดูเป็นรายกลุ่มแบบนี้นะครับแล้วในกลุ่มก็ต้องดูเป็นรายตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ
อืม
ก็ต้องตามดูแล้วกันนะฮะถ้าหุ้นจะขึ้นก็เป็นกลุ่มเนี้ยสามารถที่จะ ขึ้นได้อยู่หรือว่ากลุ่มระยะสั้นก็กลุ่มของ
ค่ะ
ICT ยังขึ้นได้อยู่
ICT
โครงสร้างไม่เสีย
โครงสร้างไม่เสีย property
มันถึงระยะสั้นนะฮะระยะกลางนี่ใส่
ระยะสั้นนะคะ
ICT มันเสียไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตัว property ล่ะคะ โครงสร้างเป็นยังไงคะ เสียไหมคะ
ยังไม่เสียครับ
ยังไม่เสีย ระยะกลางเสียไหมคะ
ไม่เสีย ระยะกลางของ ICT ใช่ไหมครับ
ของ property อะค่ะ
ก็เป็นไซด์เวย์แค่นั้นเอง
ค่ะ property ล่ะคะ
ก็เนี่ยครับ property sideway นะฮะ
ค่ะ sideway sideway เพราะฉะนั้นก็รอดูกนง.
ใช่
ถ้าเกิดกนง.ลดจริงๆอะนะคะ มันก็จะขึ้นแค่ rebound หรือเปล่าคะ ตัว property
มันก็จะแค่ rebound เพราะว่าการลดดอกเบี้ยสวนกับอเมริกา
ค่ะ
มันก็จะมีผลแล้วล่ะทำให้เงินมันไหลออก
อืม
นะครับส่วนหนึ่งเพราะถามว่าทำไมต้องไหลออกเพราะว่า ต่อจากนั้นคุณจะต้องขึ้น
ค่ะ
นะครับถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับเงินไหลออกจากตราสารหนี้
อืม ค่ะ กลับมาที่เซตบ้านเรานะคะ
นะครับ
คุณนิพนธ์คะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มลดช่วงบวกแล้วนะคะ ยังไงต่อดีคะกำหนดกลยุทธ์ย้ำทิ้งท้ายกันช่วงนี้ค่ะ
ครับ คือการที่เซ็ตมันบวกช้าๆขึ้นไปแรงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไปไม่รอดหรอก
อืม
นะครับในโครงสร้างของมันนะครับแต่เราต้องบอกว่าอย่างวันนี้ผมคาดการณ์ว่าเซ็ตมันจะสวิงอยู่ประมาณสัก30จุดเมื่อเช้าบวกไป10 10 12แล้วเพราะนั้นทางลงข้างล่างคือ12จุดอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงนะครับคือเซ็ตยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ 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 ตอนนี้ ค่ะ 1,463 นะคะ
แนวโน้มนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ต้องไปตื่นเต้นนะครับคือดีที่สุดแล้วของเราขณะนี้คือว่าอย่าเพิ่งขึ้นไป
อย่างนี้ ค่ะ
นะครับให้ยืนวันนี้ให้ได้อย่าไปต้องไม่จำเป็นต้องไปรีบเล่นให้หุ้นขึ้น
ค่ะ
ยืนให้ได้โดยที่ให้วอลุ่มมันหายไปนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ให้มันเหลือสัก 40,000 ล้านทำได้ไหมล่ะ
อืม ก็นาทีนี้ก็เกือบหมื่นล้านแล้วนะคะ
ก็ถ้ามัน 5-6 หมื่นอีกมันก็จะไปไม่ได้อีกเพราะว่าอะไรคนอยู่ข้างบนเนี่ยติดหุ้นรอขายหมดเลย
ค่ะ ก็ยังขายกันอยู่นะคะ
นะครับคนที่โทรมาถามหลายคนเนี่ยนะครับถามว่ารอถัวเพื่ออะไรฮะ
ค่ะ
ถัวนี่เพื่อขายนะครับถัวเนี่ยเพื่อที่จะให้ไปเท่าทุนแล้วไปขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคนประเภทที่แบบว่าขาดทุนไม่ขายไงเขาก็จะใช้วิธีซื้อถัวแล้วขาย
อืม ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นไปมันก็โดนขายอยู่ดี
ค่ะ ตามต่อกันนะคะสำหรับ
นะครับ
SET Index ของบ้านเราตอนนี้ก็ไม่รู้จะพลิกกลับไปลบหรือเปล่านะคะ แต่ว่า
คือต้องทำไงก็ได้ให้มันแบบว่าไม่ลงมากแล้ววอลุ่มน้อย
ค่ะไม่ลงมาก volume น้อย
ไม่ใช่ว่า 70,000 ล้านแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไปไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
นะครับ ขึ้นไปมันจะเป็น rebound แล้วมันจะลงไป 1,200 เลยเพราะนั้นตลาดก็ต้องเลือกกันเองถ้าถามแนวทางผมนะผมว่าเนี่ยสไลด์ลงไปให้ฝรั่งขายให้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไหนๆฝรั่งขายได้เหลือหุ้นน้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สไลด์ลงไปที่ 1,400เลย
ค่ะ
แล้วให้ฝรั่งขายอยากขายลงไปรับต่ำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเล่นขึ้นใหม่ปีหน้า
อืม
อันอย่างเงี้ยขึ้นได้
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวฝรั่งมันก็กลับมาซื้อต่อเราที่ 1,600 ไป 1,700 อยู่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไปสู้แบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
เงินมันจะหมด
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็พักกันบ้างก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะ
นะครับ ใช่ฮะ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะต้องขอขอบพระคุณกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์มากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราหมู THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคนี้ค่ะสวัสดีค่ะ